Droprich ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ Droprich จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับ Droprich เนี่ยนะครับก็จะเข้ามา disruption นะครับการวงการการขายอาหารเสริมแล้วก็ความงามโอเคไหมครับ ก็จะมาโผล่ตรงกลางเลยนะครับ บอกว่าใครก็ตามนะที่อยากจะขายออนไลน์เนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องสต็อกแบบเดิมแล้วนะครับ คุณไม่ต้องมาสต็อกแบบนี้แล้วนะครับ ตัดออกไปนะ แต่ Droprich นะครับจะทำหน้าที่ดีลโรงงานนะดีลสินค้าจากโรงงานโดยตรง หรือดีลสินค้าจากเจ้าของแบรนด์เนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วก็เราสามารถ ขายสินค้าให้กับลูกค้าได้ แต่ Droprich อะไรครับ ให้กำไรคุณเลยเนี่ยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการเริ่มต้นนะครับ แค่พันกว่าบาท โอเคไหมครับนะ จากการเริ่มต้นแค่พันกว่าบาทแค่นั้นเองนะแล้วคุณไม่ต้องอะไรครับ ไปสะสมไต่ rate แบบนี้เพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่จะได้กำไรสูงสุดนะคุณเริ่มต้นใช้เงินแค่พันกว่าบาทแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ ใช้เงินแค่พันกว่าบาท คุณก็รับกำไรนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียน road map ให้ทุกคนดูนะครับว่า เราเนี่ยนะครับ สมัครเข้ามาใน Droprich นะครับเนาะ นะสินค้านะครับสินค้านะพูดถึงนิดนึงนะครับ ซึ่งนะครับสินค้านะครับ ตอนนี้เรามีสินค้าที่วางขายจำหน่ายใน Droprich เนี่ยนะครับ มีประมาณ สิบห้า แบรนด์นะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะ ต่อไปนะจะมีการดิวสินค้านะครับ จากโรงงานผู้ผลิตนะจากเจ้าของแบรนด์นะครับ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะเป็นร้อยเป็นพันแบรนด์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีสินค้าที่ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยตั้งแต่เส้นผมจนถึงจรดเท้าเลย โอเคไหมครับนะเรื่องความสวยความงามก็เช่นเดียวกันรวมถึงศัลยกรรมด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ roadmap คือเป็นแบบนี้นะครับ สมัคร Droprich